สวัสดีครับ pexguylife
อ่า
ลืมเฮ้ยมันเข้า pexguylife จริง
เพิ่มจริงนะคะ
ทีนี้ต้อนรับสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมและนี่คือเกมคำต้องห้า
แฮ่
ม
และสปอนเซอร์ของเราก็คือ
ยังยังเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบดิเพิ่งรีบใจเย็นค่อยๆก่อนค่อยๆก่อน
ฮะ อ๋อโอเค ตื่นเต้นไงแบบว่าแบบมีลูกค้าอะไรเงี้ย
ยังยังยัง คือตอนนี้ผมต้องบอกก่อนว่านี่เป็น อี พี ที่สามแล้วมั้งที่เราเล่นคำต้องห้ามหรือเปล่า
ใช่เลย
แล้ว
เดี๋ยวยังไงว่า
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆขาย
ขายแบบว่าเออใช่เลย
คือจะเป็นคำต้องห้ามนะครับผมรอบนี้น่าจะเป็นการ tag team ครั้งแรก
อ่า
นะครับเราเนี่ยจะแบ่งกันเป็นสามทีมมีใครบ้างนะ
ก็มี ใครบ้างนะ <laughs> มีเป็ก
สมองเบลอร์เนี่ยกินอะไรมาหรือยังอ่ะ
มี ยังเลยรู้สึกแบบท้องว่าแบบท้องแบบมันว่างอ่ะ
อยากกินขนมนะน้องๆอ่ะ
มันต้องมีขนมสักอย่างแหละ
เออเอานี่แหละตัวช่วยแห่งความสนุกของเราในวันนี้นะครับผม
เฮ้ยคืออะไรหรอ
นั่นก็คือแทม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 ปุ้ม
เฮ้
เย้
มาตอนไหนอ่ะ
เลมิกนะครับผม
ใช่แล้ว
เลมิกนะครับผมครั้งแรกกับการผสมผสานที่ลงตัวสามสัมผัสสามรูปทรงจากสามแบรนด์ขนมที่คุณคุ้นเคย
ไม่ใช่แค่รสชาติที่กลมกล่อมแต่สนุกมันฟันกันแบบไม่มีเหงาปากกับความต่างที่แสนจะลงตัวในซองเดียวกันเลยจ้า
เฮ้เลย
ก็นี่นะครับผมก็นี่คือเลมิกนะครับผมที่จะเป็นตัวช่วยทำให้เราสนุกสนานในการทำกิจกรรมกันในวันนี้นะครับผมมันเป็นการผสมผสานครับสามรูปทรงด้วยกัน
อันแรกจะเราให้ดูนะครับคิมิโนโตะนะจ๊ะในกัน
นิ้วสั้นมากเลย ไหนขอดูอุ้ยเจ๋งว่ะ
ฮ่ามันไม่หอมมาก
นี่ ชิ้นแรกผมเป็นทรงทรงเหมือนเลทั่วไปใช่ไหม
อืม นี่อันนี้ก็เป็นแบบข้าวเหนียวสามเหลี่ยมเนี่ย
อืม มาที่ครอบปากคืออะไรครับผม
บางทีอ่ะพี่พี่ชอบกินหลายอย่างแต่แบบแกะหนึ่งอันแล้วมันไม่กินไม่หมดอ่ะ
อืม อุ้ยดีอ่ะ
อันนี้เขาบอกว่าสามซองในห่อเดียว
เราจะแบ่งกันเป็นสามทีมนะครับผมโดยสีเหลืองให้ชื่อทีมว่าวงกลมสีน้ำเงินจะเป็นชื่อทีมสามเหลี่ยมแล้วก็สีแดงเนี่ยจะเป็นชื่อวงว่าวงรีห้ามห้ามดูนะห้ามดูว่าเขาเขียนอะไรกันอยู่นะ
สามเหลี่ยม
เราต้องห้ามดูนะเข้าใจไหม
เน่ต้องเต๋ออย่างงี้
หลับตาหลับตา
เออเขาก็อุตส่าห์ใส่ที่คาดผมให้แปะที่คาดผม
หลับตาหลับตา
เอ้า
มึงก็แปะหน้าผากกูเลยครับ
ให้ที่คาดผมเหรอ
เฮ้เลย
เอานึกว่าเป็นหน้าผากอ่ะเอาออกเลย
แปะไปแล้วไม่ทำเหรอ
ไม่เห็นใช่ไหมโอเค
ลืมตาได้ยังอ่ะ
เอานึกว่าให้แปะที่คาดผม
กูก็พูดอยู่ว่าเออ
อภินิหารกาย
ใส่ที่คาดผมจะได้แปะบนที่คาดผม
อภินิหารกาย
มึงก็แปะบนหน้าผากกูที่รัก
อภินิหารกาย
ห้าสี่สามสอง action
อย่าวนอย่าวนกิน
เออพ่อให้ผมกินเนี่ย
ดูหน้าผากลูกด้วย
พ่อมันมี
พี่เป็นโดนแล้ว
อะไรเนี่ย คำว่าอะไรอ่ะ
เย้
โอ้ ที่รัก ให้กูเรียกพ่ออะไรมึงเหรอ ฮะ
เพราะว่ารสชาติได้เลยเนี่ย
มันก็ได้
เออ
โอ้
แน่ใจ
ยอด
รสชาติมันรสชาติแบบว่า
ได้ได้ได้
เลยเนี่ยอร่อยไหม
ใช้ได้
ขนมนี่รสชาติมันเยี่ยมไหม
ก็โอเคนะไม่ได้แย่
มันประเสริฐไหม
มันก็ก็ประเสริฐดี
อ่ะโอเคไปออกไปนะ
ทำไมอ่ะได้ได้โดนเหรอ โดนเหรอ โดนเหรอ
โดน
โดนคำว่าอะไร อะไรอ่ะ เรื่องผมว่าผมบอกเล่นกับพ่อพ่อไม่เป็นคนคุยอ่ะพ่อหลบรอโจมตีอย่างเดียวอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
พ่อใช้คำว่าอะไร
ฮะ
พ่อคิดว่าพ่อได้คำว่าอะไร
นึกไม่ออก
วงลีได้ไปหนึ่งคะแนน
ใครวงลีวะ
ได้
พ่อเหรอ
ใช่
ไม่แต่ชื่อ
มาพร้อมนะครับห้าสี่สาม action ต้องชวนกันคุยนะ
ไม่ใช่มานั่งยิ้มไข่แกนะ แล้วนี่เหมือนแบบเป็นแก๊งเนี่ยพี่เนี่ย
เออวันนี้มีมีคนมาฝึกงานใช่ไหมล่ะ เออเขาเป็นไงมั่ง
น่ารักครับ แม่กินอะไรยัง
นะ
แม่ลองกินตัวไหนบ้างหรือยังในนี้
อยาก
อยากลองกินไหม
กินข้าวอยู่
เก่งมาก
อะไรวะ
เธอฉลาดมากเลยครับ
อะไรวะ
เอาเร็วโอเค ทีมทีมวงลีร่วมไปแล้วครับเหลือสองคน
ชวนคุยสิ
ขนมต้องชวนแม่คุย
เออ
กินนาชอบอันไหน
พี่หนุ่มไม่บอกว่าพยายามเรียกไม่เป็นประโยค
ชอบ
เราก็ได้ไงเนี่ย
หลงคนในความซื่อ
อ่ะมันง่ายๆไง
เฮ้ยเขาโดนได้ไงเนี่ย
พ่อวงลี
ก็เดี๋ยวที่อะไรไปพูดสักอย่าง
ฮะยังไม่ทันได้พูดเลยโดนเร็วเกินไป
ไอ้กายเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
กำลังจะพูดว่าแม่งเหมือนชีโต๊ดเลยแม่งเขียนชีโต๊ดตัวเบลเลอร์
ก็ชีโต๊ะเป็นของเล
เอาเหรออันนี้รสบาร์บีคิวสลับกันบ้างเนี่ยไปอยากกินรสอื่นอ่ะชีส combo
กินได้
หอมมากเนี่ย
ไม่เหมือนกันแต่รสชาติ
ใช่ใช่
ซองใครซองมันว่างั้น
เนี่ยกินเนย
อ๋ออันนี้ชีสนี่ชีสอุ้ยดีอ่ะโอเค
ห้า
ห้าสี่สามสองหนึ่งคุณพ่อครับ
อืม
คุณพ่อว่ากับข้าวที่แม่ทำในรสชาติเป็นไง
อันนี้ดีไหมพ่อ
ดี
ฮะ
ดี
กับข้าวที่กับข้าวแม่ทำอ่ะรสชาติเป็นไง
กลมกล่อม
กลมกล่อม แล้วกินแล้วจะเป็นไงบ้างกินแล้วพอกินเยอะเป็นไง
อิ่มเลย
กินเยอะแล้วเป็นไง
ก็กินไปเรื่อยๆนะ ฮะหิวไหม
นิดหน่อย
กินแล้วมันมันมันช่วยให้หายหิวไหมพ่อ
ช่วยช่วย
อะไรนะ
มันช่วยให้หายหิวไหม
ช่วย
แล้วเกิดหิวเราต้องกินข้าวป่ะ
อ่ะโอเคไปรอ
อะไรอะไรอ่ะ
อ๋อใช้หลักการนี้นี่เองคือว่า
ทำไมอ่ะ
เราอย่าเจาะจงเราต้องบอกว่าสลับไปสลับมาอ๋อโอเค
ลายมือเธอใช่ไหม
ทำไมพ่อถึงดูแต่ของปาร์คล่ะ
ต้องชวนคุยด้วยนะพ่อต้องชวนคุยด้วย
พ่อชอบกับข้าวของแม่ไหม
ไม่ชอบ
ทำไมล่ะมันไม่
ไม่อร่อยไง
มันไม่รส
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวคุณทีมเดียวกันคุณทำให้เขาตายทำไมหรอ
มันไม่รสชาติเยี่ยมหรอ
โอ้ลืมไปว่าใส่เสื้อแดง
เฮ้ย ว่าเลี้ยงหมามายังเนี่ย
เลี้ยงมาแล้ว
โอ้โหแม่ง
หมากินข้าวไม่อร่อยเลย
มันมันเหลือสองกระป๋องมันไม่จะพอวะ
เป็นสั่งใหม่แล้วพ่อว่าทำไมหมามากินหมดล่ะ ฮะ กูโดนเหรอ
ไม่โดนแล้วยัง
ยิ้มแปลกๆนะตะบูน อย่ามายิ้มกุ้มกริ่ม
เอ้ย
ทำ ทำไมหมาถึงกินหมดล่ะพ่อพ่อว่า
มันหิวไง
ฮะ
ก็มันหิว
มันหิวเหรอ
เออ
อ๋อ
มันหิวมากเลยโอ้โหแม่ง
เดี๋ยวทำหน้าส่งซิกนะเยมาแคระ เธอจะช่วยผัวเธอเหรอ
แล้ว
กูเกลียดเขาเลยกูช่วย
ข้าว
ทีมเดียวกันเนี่ย
แล้วข้าวอ่ะข้าวแม่มันพอ ได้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 พอนะผมซื้อผมซื้อแล้วอืม
พอ
เยอะจะตาย
พอพอมากกว่าคำว่าเยี่ยมมันคือคำว่าอะไรอีกพ่อ
อ่ะ
มาคำว่าเยี่ยมคำว่าอะไรได้อีกพ่อ
อืมดีที่สุด
เออเพราะว่าเลมิกเนี่ยมันดีที่สุดทุกคนรสชาติมันเยี่ยมมันดีที่สุดมันอร่อยไหมพ่อ
เออ
อร่อยไหม
อร่อย
อะไรวะ กูเหนื่อยหรอกไอ้เหี้ย
เอาตรงๆเลย
กูถามตรงเลยแต่เลย กูเหนื่อยหลอกล่อ
อะไรวะ
เย้ เย้
อ้าวได้คิดว่าเป็นได้คำว่าอะไร
เลี้ยง
อิ่ม
เออถูกต้องอ่ะสามเหลี่ยมได้ไปอีกหนึ่งคะแน
โอ้
น โอ้สามเหลี่ยมนำแล้วอ่ะ
อะไรวะ
กลับระยองหรือเปล่า
ยังไม่แน่ใจ ไม่ไม่ทำแม่ปวดหัวไหม ยังปวดหัวอยู่ไหม
วันนี้สบายดี
เออ
คนมาฝึกงานเป็นไงมั่ง
เอาหลังคนเมื่อกี้
เอาวันนี้วันนี้
เออวันนี้วันนี้ฝึกงานไง
วันนี้มันไปทำงานวันนี้ฝึกงานไง
อ๋อ
ถามคน
เออ
จะไปถามอย่างอื่นได้ไงล่ะ
ฝึกงาน
เออ
เออ เออ
น่ารักครับ
น่ารัก
นะ
น่ารักครับ
แล้วเขาบ่นยากง่ายบ่นว่าทำได้ไหมไม่ได้ไหมอะไรอย่างงี้ไหม
เขาเก่งมาก
เยี่ยมมากเลย
เขาเก่งมาก
เยี่ยม เยี่ยมเลย
วันนี้ซื้ออะไรมาบ้างเห็นไปดูโฮมอะไรนะโฮมโปรเหรอ
ไปโฮมโปร
อืมได้อะไรมาบ้าง
ซื้อสายยาง
เหรอเอามาทำอะไร
เอาหิดน้ำ
โอเคพี่หน่องหลุด
อะไรอ่ะ รู้เหรอ
ได้
รู้อะไรอ่ะ
เอามาฉีดน้ำ
ทำไม
อ้าวมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
มาเหลือสองคนเออเอาดิ
แม่ ว่าอันไหนอร่อยกว่ากัน
สองอย่าง
อืม
อืมหนูชอบสีฟ้ามันเป็นรสชีส
อืม
อืม
จุดจบคือจุดจบคืออะไร จุดจบคืออะไร
เหมือนนี่ นี่เดินใบเลยอะ
จุดจบคืออะไร
ไม่ไม่รู้
เอาเหรอ
ไม่ยอมบอกเล่า บอกว่ากูคือไม่บอกเล่าเฉย
ก็เห็นเขาคุยกันมันดูแบบไปคนละที่คนละทางเหมือนกันน่ะ
อ่ะต่อต่อต่อ
เออ
แต่แม่อันนี้อร่อย
แล้วยังไง
ไม่ ไม่บอก
ใครคิดคำให้แม่อ่ะยากจัง รู้แล้วคำได้คำว่าอะไร
ได้อะไร
ฮะ
ฮะ
ได้อะไร
แก
ไม่รู้
แกรู้ไหมว่าแกได้ทำอะไร
รู้การรู้แล้วว่าการได้คำว่าอะไร แม่รู้ไหมแม่แม่คำว่าอะไร
รู้ รู้ รู้
เก่งมากแล้ว
เอ้าหา ก็รู้แล้วมันคำว่ารู้ แม่ก็รู้นะว่ามันเป็นคำว่ารู้แล้วพูดว่ารู้ทำไมวะเนี่ย
บอกแล้วเนี่ย
อ้าวสรุปแล้วอากายกายเราออกไหมว่าคำว่าห่วงกายคำว่าอะไร
กายได้ทำอะไร
เอาว่าง่าย
เฮ้ยเฮ้ย
เออเก่งเว้ยเก่งเว้ย
เรามันฉลาดอ่ะที่รัก
เอ้ยเก่งว่ะ
เพราะว่าทีมวงกลมเก่ง
เออเห็นไหม
ไม่ทีมมึงกับสามเหลี่ยม
เอาไม่
วงกลมคือทีมกู
เอาไม่ดีมั้
คนสีเหลือง
เกิดฉลาดละ
เอา
เกิดฉลาดละอีกนิดนึงตอนเนี้ย ฆ่าใครก็ได้ไม่ต้องมาเป็นไม่จำเป็นต้องอยู่ทีมเดียวกันแต่ว่าใครชนะจะเอาคะแนนนั้นไปให้ทีมตัวเอง นะ โอเค มา
ไม่อ่านว่าอะไรวะเนี่ย
ฮะ
บอ
อ่ะ
หึ ฮะ
คะแนนมัน
อะไรไม่ได้ยิน
หักคะแนนมัน
อะไรบอก
กูเป็นเขาให้พี่หนองก่อน
หักคะแนนมัน
อะไรบอก
หักคะแนนมัน
อะไรบอก
มาห้าสี่สามเริ่มได้
เออ
วันนี้เรามีทั้งหมดสามทีม
อืม
มีสีอะไรบ้างมีนี่สีอะไร
ที่
สีแดงเหลือง
อืม สีแดง
สีลายอันนี้สีลาย
กลม
ผมบ้านกินละสีนี้
อ่ะแม่ลองถาม
อันนี้สีลายอันนี้สีลาย
สีน้ำเงิน
อันนี้สีลาย
ฮะสีแดง
อันนี้สีลาย
เหลือง
ไปอย่างไว
แหมนึกว่านึกว่าจะเกินก่อน
นี่ คนฉลาดดีไหมเลี่ยงเผื่อเป็นสีน้ำเงินก็เลยตอบว่ากลมเห็นนะ
เออ
เออวันก่อนกินข้าวที่ไหนอ่ะ
ที่ไหน
เนี่ยลอยไปแล้ว
มึงดีใจทำไมเนี่ย มึงฆ่าคนของตัวเองทำไม
เอ้า
กูอยากกูอยากข้าวมานานแล้ว เล่นอะไรก็ไม่รู้เรื่อง นี่ของจริงเป็นอย่างงี้เข้าใจไหม
อะไรอ่ะ
ไหนอยู่นี่อุ้ยเจ็บไหมนี่ไหน
เออ
ตายไปสอง
ทำไมเนี่ยเขาเขาไม่คิดว่าเธอจะทำแบบนี้อ่ะ
เออ
ไม่เราเล่นเราเล่นเอาถามดิ
สุภาษิตไทยเธอ
อ่า
ในน้ำมีปลาในน้ำมี
ขี้ตม
น้ำมีปลาในน้ำมี
ขี้
ในน้ำมีปลาในน้ำมี
มีข้าว
โอเค
เอ๊ะ
เอ้ย
จะตอบอย่างอื่นเดี๋ยวมันก็เฉเว้ย
เออ
นี่คู่ผมเลยนี่ฆ่าง่ายจังวะ
แหมทำเป็น
เออ
เออมาตัดแต้มทำไมเนี่ย จะได้สู้ได้
ไปฉีดวัคซีนมาเป็นไง
เออ เออ ไปฉีดวัคซีนมาเป็นไง
ถามอีก
ไปฉีดวัคซีนมาเป็นอย่างไร
ถามอีก ถามอีก
ฮ่า
ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไร
หิวไหม
เรียบร้อย
เนี่ย เออ
เออ
เย้
คิดว่ายากที่สุดแล้วนะครับเนี่ยกว่าจะพูดคำเนี้ย
เออ
ก็บอกให้มาถามมาเรื่อยๆไงล่ะ
หลงก่อนได้ปาก
คิดว่าเมนูอะไรขายดีสุดที่ร้านกาแฟ
กาแฟ
ไอ้ ขอโทษ
แล้วกาแฟขายดี
ไม่เอาเอาอื่นอะไรที่มันไม่ใช่กาแฟเป็นอะไรบ้าง
เออ
เค้ก
มาเอาที่เป็นเครื่องดื่มอ่ะ
กาแฟส้มดึงฟันรอบล่าสุดตอนไหน
เดือนที่แล้ว
อาการเป็นยังไงบ้างแบบ
เจ็บไหม
โห happy มากเลย
ฮะ
happy มากเลย
พอ
มึงบอกอะไร
ผม อ่ะป้าคิดว่าป้าให้คำว่าอะไร
ปวด
ถูกต้อ
เนี่ย
งน้องกายคิดว่าน้องกายทำอะไร
ดี
เอาเยอะ ใครชนะก็ได้เลสมิกไปเลยเพราะว่าได้ใช้เวลาครอบครัวสนุกร่วมกันในวันนี้นะครับผม
เออ แต่ถือว่าแบบว่าทุกคนไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบว่าครอบครัวยูทูบเบอร์นะทุกคน
ใช่
ไม่ต้องมีกล้องก็ได้ไปนั่งเล่นกันเป็นปาร์ตี้กันอยู่บ้านก็เล่นแบบนี้ได้สนุกได้
แต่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 ไม่ได้โมนะอันนี้อันนี้อันนี้อร่อย
ดีอ่ะ
อืมเออ
อันนี้อร่อยจริงๆหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง pexguylife นะครับช่อง Parkmalody แล้วก็ช่องขนมรูด้วยนะครับผมวันนี้หากใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเลมิกมันน่ากินอยากเอาไปลองกินผมว่า
อืม
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้อร่อยจริงนะครับ
เออ
ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะครับเดินเข้าไปเจอแน่นอนเลมิกสองสีนี้
กินเพลิน
มันตอบโจทย์จริงนะเพราะว่ามันมันไม่เบื่อเออมันมันไม่เบื่อ
ใช่ใช่ใช่
อร่อยหลากหลาย
ๆนั่งเป็นแบบปาร์ตี้เพื่อนๆ
ใช่
เพราะบางทีแบบ
อ่ะ
ใช่
ว่าเราซื้อห่อหนึ่งมาบางทีเรากินไม่หมดเพราะเราเบื่อ
อ่า
ใช่ใช่
แล้วอ่ะเออแต่อันนี้คือแบบมันมีสามอย่างเลยไม่เบื่อจริงอืม
น่ารักมากดีมากเลยนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณด้วยผู้สนับสนุนใจดีของเราในวันนี้เลมิกนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บาย
Mix. Lay mix. Mix. Lay mix. Lay mix. Lay mix for more we gotta explore. Mix for more we gotta explore. Lay mix, mix, mix. Lay mix, mix, mix. Lay mix, let's mix. Lay mix, mix, mix. Lay mix, mix, mix. Lay mix, let's mix.